สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาเติมปุ๋ยให้กับต้นมะเขือเทศค่ะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ จริงๆแล้วขี้วัวที่อยู่ในกะละมังเหลืองเนี้ยก็เป็นขี้วัวแห้งธรรมดาค่ะ และต่ายก็ใส่ขี้วัวลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วมขี้วัว เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เติมเปลือกไข่ค่ะ แล้วก็มีการเติมไอตัวเปลือกสับปะรดไปด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นน้ำหมักขี้วัวค่ะ เมื่อเราใช้น้ำหมักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้จนหมดแล้วนะคะ กากขี้วัวเหล่านี้เราไม่ต้องทิ้งค่ะ เราก็จะเอากากขี้วัวเหล่านี้แหละไปใส่ต้นพืชต้นผักนะคะ เพราะว่ากากขี้วัวเหล่านี้ก็จะกลายเป็นขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่คือขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะเราต้องเอาไปตากแดดไหม ก่อนที่จะเอาไปใช้เนี่ย ไม่ต้องตากค่ะ ไม่ต้องตากแดดนะคะ ตัวที่ต้องตากแดดนั่นคือตัว ปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้แห้ง ปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืช ปุ๋ยหมักจากเศษหญ้านะคะ ที่เราใส่ขี้วัวเอาไปร่วมหมักด้วย เพราะว่าขี้วัวมันเป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติใช่ไหมคะ มันก็จะไปช่วยย่อยพวก เศษใบไม้แห้ง เศษหญ้าให้กลายเป็นปุ๋ยนะ ตัวนั้นจะต้องเอาไปตากแดดก่อน เพื่อให้จุลินทรีย์หยุดทำงานนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ย เราสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ วันนี้แต่จะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยต้นมะเขือเทศนะคะ ที่เราได้ทำการย้ายปลูกนะคะ มากันเลยค่ะ มะเขือเทศของเรานะคะ ที่ได้ทำการย้ายปลูกเนี่ยยังมีพัฒนาการที่ดีนะคะ นี่ พอย้ายปลูกแล้วเราก็เห็นเลยนะคะว่าโอ้ เขาโอเคเลยนะ เนี่ยแต่ก็จะใส่ไปรอบๆ ไม่ได้ใส่เยอะมากนะคะ เนี่ยตักประมาณนี้ ครึ่งตักครึ่งตักนะคะ เราจะต้องเติมปุ๋ยแบบเนี้ยทุกๆ15วันค่ะทุกคน พรวนหน่อย ใบเขาดูโอเคมากเลยนะ หลังจากที่เราได้ทำการย้ายปลูกไปนะคะ นี่ใส่ไปแล้ว4ต้นนะคะ ขยับมาทางนี้ เนี่ยค่ะทุกคน เราไม่ได้ใส่เยอะจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วอีก4ต้นนะคะ ขยับต่อไปค่ะ พาทุกคนใส่ปุ๋ยบำรุงต้นมะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆท่านใดปลูกมะเขือเทศในกระถางก็ทำเหมือนกันนะ ในกระถางก็ต้องเติมปุ๋ยทุกๆ15วันเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ขยับต่อนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ต่ายมาย้ายที่หลังนะคะ ทุกคนต้นเขาก็จะดูเล็กกว่าหน่อยนะ นี่ค่ะ แต่เราก็บำรุงไปพร้อมๆกันค่ะ ยิ่งเอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่ต้นกล้าเล็กๆแบบนี้ต้องเป็นขี้วัว ยิ่งต้องเป็นขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะทุกคน ถ้ายังไม่ผ่านการหมักนะคะ มันจะทำให้ต้นพืชของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะ เหลืองได้นะคะ บางคนเคยสังเกตกันไหมคะ เอ๊ะ ทำไมเราใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยให้ต้นพืชแล้วทำไมพืชถึงมีปัญหาใบเหลืองนะคะ ก็เพราะว่าปุ๋ยขี้วัวเนี่ยยังไม่ผ่านการหมักหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งต้นไหนที่เราเห็นว่าโทรมๆเนี่ย บางคนเนี่ยจะไปประโคมขี้วัวเลยนะคะ จะประโคมใส่ปุ๋ยแบบนั้นเลยไม่ได้นะคะ ยิ่งต้นไหนโทรมๆอ่ะเราจะใส่มากไม่ได้ เราต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆบำรุงนะ บางคนเข้าใจผิดนะคะ อ้าว ยิ่งต้นไหนโทรมๆนะ ใส่ปุ๋ยให้หนักกว่าเดิม เยอะกว่าเดิม แบบนี้ไม่ใช่นะคะ คือเขาต้องค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมานะอาจจะเป็นการรดด้วย EM ก็ได้สำหรับใครที่มีต้นพืชโทรมๆนะคะ เพราะว่าต่ายเองก็ฟื้นฟูด้วย EM ค่อนข้างบ่อยนะคะ เวลาที่เจอปัญหาต้นพืชโทรมๆนะ ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยครบหมดแล้วนะคะ นี่ ต้นมะเขือเทศค่ะ เติมปุ๋ยให้เขาค่ะ ครบทุกต้นเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามค่ะ แต่ทีนี้ต่ายบอกก่อนนะว่าต่ายจะไม่ได้รดน้ำเยอะจนเกินไปนะคะ เราจะดูที่ดินเป็นหลักนะคะ เรามาดูที่ดินกันค่ะ นี่ ดินเขายังมีความชื้นอยู่เลยอะค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นต่ายจะไม่ได้รดเยอะมากนะ ก็จะรดให้เขาพอเปียกนะคะ เพราะว่าเราเติมปุ๋ยไปใช่ไหม เราก็ต้องเติมน้ำตามค่ะ เตรียมน้ำเปล่าในบัวรดน้ำแล้วค่ะ เรามาราดรดกันนะคะ เนี่ยก็จะไม่ได้รดเยอะนะคะ รดไปผ่านๆก่อน เพราะว่าดินเขาชื้นอยู่แล้วนะคะ โอเค บัวรดน้ำเดียวพอดีแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่นะคะ รดน้ำแล้ว เอาละค่ะ สำหรับใครนะคะที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกมะเขือเทศนะคะ มีคำถาม อยากจะให้ต่ายมาตอบคำถามเกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศข้อใด หรือว่าอยากจะให้ต่ายทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องมะเขือเทศหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่ปลูกมะเขือเทศแล้วต้นมะเขือเทศโตแล้วนะ เราอย่าลืมนะคะว่าจะต้องมีการตัดใบล่างๆออกด้วยนะ เพราะบางทีใบล่างๆเนี่ยเขาเหี่ยวเขาเหลืองนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นการนำพาเชื้อโรคเชื้อราที่มันไปติดดินอยู่ด้านล่างอะนะขึ้นมาทำให้ต้นมะเขือเทศมีปัญหา เราจะต้องดูแลในจุดนี้ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าต้นมะเขือเทศชุดนี้โตขึ้นนะคะ แล้วใบออกมาเยอะเดี๋ยวต่ายจะพามาตัดพามาบอกเทคนิคอีกทีหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ